ผมอยู่กับเพชรเกษตรเม็ดงามเป็นเพชรเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิศิษย์เก่ารุ่นที่สิบสี่คุณชนินวงแสงเป็นเจ้าของปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรที่ขายไปทั่วทั้งประเทศเพชรเกษตรเม็ดนี้จะมาพูดคุยให้แนวทางกับพวกเราว่าทำอย่างไรจึงเป็นเจ้าของธุรกิจสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการเกษตรในปัจจุบันพบกับท่านสักครู่ครับ
สัปดาห์นี้มุ่งมาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิค่ะ อยู่กับคุณชนินวงแสงค่ะ เจ้าของโรงงานปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะครูชนิน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมแต่ก่อนเคยเรียนที่นี่เมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เรียนต่อจนจบปวสเมื่อปี สองสี่
ค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนต่อที่แม่โจ้ แล้วก็ได้สมหวัง แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาช่วยเหลือเกษตรกร ก็โดยไปเป็นครูนะครับ อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรสารคาม แล้วก็กลับมาสอนอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิแห่งนี้ สิบ ปี และหลังจากนั้นเมื่อปี สามหก ผมก็ได้ลาออกจากราชการเพื่อที่จะไปประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
ครูชนินได้รับแรงบันดาลใจจากใครถึงตัดสินใจมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ
รักในอาชีพการเกษตร แล้วก็อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรประกอบอาชีพให้มีความมั่นคงในชีวิตที่ดีขึ้นครับ
จุดเริ่มต้นในการทำโรงงานปุ๋ยอินทรีย์ของครูชนินเนี่ยค่ะเริ่มต้นได้อย่างไรคะ
ผมเองมีความประสงค์ที่อยากจะให้ประเทศไทยหรือเกษตรกรไทยในลดการใช้สารเคมีตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์อยู่ ผมก็สอนวิชาทรัพยากรธรรมชาติพยายามส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ว่าเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยจะทำให้เกษตรกรมีสุขภาพดีมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นลดต้นทุนได้มากขึ้นครับและเมื่อผมได้ออกจากราชการก็ได้ไปอยู่ที่โคราชก็เริ่มจากการปลูกป่าแล้วก็หาวัตถุดิบมาใช้ทำเกษตรอินทรีย์แรกๆก็ขาย มูลไก่สดพอมีโรคไข้หวัดนกเข้ามาผมก็มองว่าเออการขนย้ายขี้ไก่สดอะไรก็คงจะลำบากก็เลยคิดตั้งโรงงาน
โรงงานปุ๋ยอินทรีย์ของครูชนินเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
คือโรงงานปุ๋ยอินทรีย์ของโรงงานปุ๋ยแม่โจ้การเกษตรแห่งนี้เราทำปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใช้วัตถุดิบคือมูลไก่ไข่มาหมักลงในบ่อในพื้นที่ของเราโดยประมาณ สามสิบ ไร่ฝังหมักปีหนึ่งถึงสองปีแล้วก็ขุดขึ้นมาตากแล้วก็ผสมกับส่วนต่างๆยิปซัมโดโลไมต์ อี เอ็ม กากน้ำตาลลำอ่อนต่างๆแล้วก็เอาเข้ากระบวนการผลิตออกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงเริ่มต้นจากการผลิตเล็กๆน้อยๆปีแรกก็ได้ประมาณ ห้าพัน กระสอบปีที่สองก็เพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น กระสอบปีที่สามก็เพิ่มขึ้นเป็นแสนกระสอบแล้วก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้เราผลิตอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณ
ขายขาย
ห้าหมื่น ถึงแสนตัน
ระหว่างเปิดโรงงานครูชนินเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ช่วงแรกๆในด้านเงินทุนครับเพราะเราต้องสต็อกปุ๋ยไว้อย่างน้อยก็ ห้าหมื่น ตันจะเป็นเงินอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรต้องหมักให้มันได้อายุถึงจะเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพครับผม
ครูชนิน วางเป้าหมายของโรงงานปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรไว้อย่างไรบ้างคะในอนาคต
ผมเองภูมิใจที่เราสามารถช่วยผลิตปุ๋ยอินทรีย์ช่วยเหลือเกษตรกรได้ปีหนึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมากคือลดการใช้สารเคมีถ้าหากว่าประเทศเราช่วยกันส่งเสริมเกษตรอินทรีย์มากๆก็จะทำให้พื้นดินของเรานี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นการปนเปื้อนผลิตภัณฑ์อาหารจากสารพิษที่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆก็จะลดน้อยลงเกษตรกรที่หันมาใช้เกษตรอินทรีย์ก็จะคุณภาพดีสินค้าเกษตรอินทรีย์ก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทางรอดของเกษตรกรของเราก็น่าจะ เป็นทางนี้ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากได้นะครับผม
ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ